5 4 3 2 1 ค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย อย่างที่คาดเดาไว้ไม่มีผิดนะคะ เพราะว่าชีเนี่ย ปล่อย teaser เวอร์ชันใหม่ออกมาเป็น BONA BONA แต่ว่าเป็น performance version นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง จะได้ยินเพลงเยอะขึ้นกว่าอันเดิมไหม ไม่แน่ใจต้องไป เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะ อย่ารอช้าไปดูกันเลยค่ะ ชีเมดอีกแล้ว คือชีเมด again and again and again คือชีห่วงเพลงมากเลยนะ รู้สึกว่าจะห่วงเพลงมากเลย คือให้กูฟังแต่ beat เนี่ย สองอันละ แสดงว่าต้อง mass ค่ะ เพลงมันต้องดี ห่วงขนาดนี้คือเพลงต้องดีนะ ฉีดยาเลย แม่คือแบบ คือเซตเดิมหนึ่ง สองก็ชุดเดิม แต่ว่า beat ใหม่ beat ไม่เหมือนกับ mood ver ที่ปล่อยมาที่เป็นอันก่อนหน้านะคะ ก็ beat ก็คือเป็นเพลงแดนซ์แหละแต่คือเป็น beat ที่ไม่มีเบสอะมีแต่เสียงเคาะอย่างเดียวอะคือ ก็ยังเดาไม่ได้เหมือนเดิมว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็บอกเลยชีเม็ดเยอะค่ะชีเม็ดเยอะชีห่วงเพลงมากเลยเนี่ย YG คือห่วงเพลงกับกูมากค่ะ พูดง่ายๆก็คือไปรอฟังวันที่ 28 ค่ะ มี teaser ก็คือแบบ กูได้ยินแค่เนี้ย เพลง 3 นาทีครึ่ง กูได้ยิน beat ประมาณ 20 วิยังไม่ถึงครึ่งเพลงเลย <laughs> ห่วงเวอร์ แต่ว่า อ่ะ พูดชุดไปแล้วใช่ไหม เซตไปแล้ว ชุดเหมือนเดิม เซตเหมือนเดิม แต่คือสิ่งที่ได้เห็นเพิ่มเติมจาก teaser อันที่แล้วก็คือลายเต้นนะคะ เมื่อวานนี้ยืน center เหมือนเดิม แต่ว่ารู้สึกว่าจะได้เห็นลายเต้นที่ไอดีมันคือแบบ มันก็คือเพลงแดนซ์นั่นแหละแต่คือไม่รู้จริงๆว่าจะออกมาแนวไหน เมื่อวานยืน center เหมือนเดิม ซึ่งฉันก็คิดว่าจะเป็นท่อนฮุก เมื่อวานอาจจะยืน center ท่อนฮุก ไม่ฮุกแรกก็ฮุกสอง ดีไม่ดีอาจจะแบบฮุกสองใช่ไหม แล้วก็เป็น bridge แล้วก็ฮุกสุดท้าย ยาวไปเลย ไม่รู้เดา เดาล้วนค่ะ แต่ว่ารอบเพลง move ใช่ไหมเมื่อวานได้ยืนฮุกสองแล้วก็ยาวไปจนถึงฮุกสุดท้ายแล้วก็จนจบเพลงเลยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาแนวไหน จะมีเบรกแดนไหม ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้เลย ก็ถ้ามีก็ดี เพราะว่าแบบเอาจริงๆ คืออย่างที่บอกว่าคือในบรรดาเพลง title อะคือเราชอบจิกจินมาก แล้วคือจิกจินทำถึงอะฉันก็แบบเอออยากให้น้อง BONA BONA เป็นเหมือนพี่จิกจินเหมือนกัน <laughs> ที่แบบเออขอถึงถึงอะว่าแบบพี่คาดหวังพี่คาดหวังมาก นาทีที่เผยออกมาว่าแบบมันคือเพลงแดนคือคาดหวังละว่าแบบเออต้องมาล้มจิกจินนะ แบบตอนนี้คือจิกจินคือเหนียวมากจิกจินอะอ่ะก็ วันก่อนเป็น mood ver ใช่ไหม วันนี้เป็น performance ver เรามีเวลาเหลืออีกหนึ่งคืนก่อน MV ปล่อย อ่ะ ทีนี้ก็ต้องมารอดูว่าชีจะเอาอะไรมาเล่นอ๋อลืมพูดถึงไป คือวันนี้ปล่อย performance ver ออกมาใช่ไหม แล้วก็ปล่อย post day one แล้วพรุ่งนี้ล่ะ นี่ไม่ใช่พรุ่งนี้ คืนนี้ คืนนี้ชีจะเล่นอะไร หนึ่ง สอง คือวัน comeback จริงๆแล้ว ก็น่าจะได้เป็น post D-Day แล้ว แล้วก็มีไลฟ์ถูกไหม มีไลฟ์แล้วก็ปล่อย MV คร่าวๆก็คือประมาณนี้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบจะมีอีเวนต์เพิ่มเติมอะไรไหม อ่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ภาวนาให้คืนนี้เนี่ยชีมีอะไรมาเล่นต่อ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าคือมันอีกแค่วันเดียวเท่านั้น เลี้ยงกระแสได้ก็เลี้ยงค่ะ เลี้ยงเป็นไหมคะกระแส YG <laughs> เลี้ยงกระแสเป็นไหมคะ เออ เลี้ยงได้ก็เลี้ยงนะคะมันจะค่ำแล้ว มีอะไรก็เอามาให้หมดค่ะ อย่าดองค่ะ เข้าใจไหมคะ เออ อ่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยเนาะ แล้วก็ฝากติดตามน้องๆ TREASURE อย่างที่บอกนะคะ ย้ำอีกครั้งว่า 28 กรกฎาคม 4 โมงเย็น เป็นต้นไปที่ YouTube TREASURE นะคะ อ่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย